หลายภาคส่วนร่วมกันหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมบังคับใช้กฎหมายสำหรับผู้ที่ลักลอบเผาป่าอย่างเข้มงวด สภาพัฒนาการเมืองเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและศึกษาดูงานเพื่อมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในภาคเหนือและผลักดันให้เกิดสภาพลเมืองในอนาคต ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดประเพณีใหญ่ในงานแห่เจ้าปูเท่ากงเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรับชมข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะคะทางสถานีโทรทัศน์ LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้กับข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะหลายภาคส่วนค่ะก็มีการรณรงค์ในเรื่องของค่านิยมที่ผิดๆนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์ที่จะเกิดขึ้นกับวัยรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นในร้านเหล้าสถานบันเทิงต่างๆนะคะที่มีการจัดโปรโมชั่นผิดๆรวมไปถึงในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ในสังคมปัจจุบันค่ะนอกเหนือจากปัญหาของวัยรุ่นในช่วงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะอีกหนึ่งปัญหาที่หลายภาคส่วนเน้นย้ำแล้วก็มีการคุมเข้มในช่วงนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของไฟป่าและหมอกควันค่ะซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะท่านรองชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนะคะเพื่อเข้าร่วมหารือถึงข้อแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกานายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการประชุมเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตามที่นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบนโยบายนี้ถ่ายทอดลงมาให้แก่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรในการดำเนินงานด้านการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือและร่วมแก้ไขปัญหาภัยพิบัติต่างๆศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจึงได้บูรณาการร่วมกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือในการดำเนินงานติดตามเฝ้าระวังและวิเคราะห์อากาศอย่างใกล้ชิดและเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่เฝ้าระวังในเรื่องของไฟป่าและหมอกควันอย่างเข้มงวดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือและสถานีเรดาร์จึงเข้ามาร่วมมือในการจะติดตามเฝ้าระวังจุดฮอตสปอตในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการเฝ้าระวังตามสถานีเรดาร์และการเฝ้าระวังจากภาพถ่ายดาวเทียม ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากจิสด้านะคะ รวมถึงทางกองทัพอากาศได้สนับสนุนเครื่องบินบรรทุกน้ำเพื่อใช้ในการสลายฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง ได้แก่อำเภออมก๋อย อำเภอแม่แจ่ม อำเภอฮอด อำเภอเชียงดาว ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ทางส่วนราชการได้มีการจัดการกับปัญหาดังกล่าว ด้วยการชิงเผานะคะ จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 15 เมษายน 2558 นะคะ ถือเป็นช่วงระยะเวลา 60 วันเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากพบผู้ที่ลักลอบเผาป่าหรือจุดไฟเผาวัชพืชต่างๆนะคะ ถือว่ามีความผิดค่ะ ที่ผ่านมาสามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบเผาป่าได้ 1 ราย พื้นที่เสียหายไปทั้งหมด 90 ไร่ และมีการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการลักลอบเผาป่าแล้ว 20 กว่าครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ในอากาศอย่างหนาแน่นค่ะ ซึ่งค่า PM10 วัดได้เช้านี้อยู่ที่ 70 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็ยังคงถือว่าไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ประกอบกับมีรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะว่าในช่วง 2-3 วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงนะคะ จึงทำให้ท้องฟ้าปิดและอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดที่ได้ข้อมูลมานี่จะประมาณ 11
สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลัดพูดนะ ไฟป่าเนี่ย
ความจริงเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ยเชียงใหม่เราเริ่มมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเราประเมินค่า
ไม่ใช่ของมึงของคนอื่นนะ
แล้วก็นำ ปัญหาอุปสรรคในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย จะมาปรับแก้ในปีนี้ โดยเฉพาะเรื่องแรกก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าการทำงานในปีนี้เนี่ย จะยึดพื้นที่เป้าหมาย ที่เกิดหมอกควันไฟป่าหรือจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ โฟกัสไปยังพื้นที่ของอำเภออมก๋อยแม่แจ่มฮอดเชียงดาวเสมิงนี่เป็นหลัก 5 อำเภอ
ค่ะในช่วงนี้หากคุณผู้ชมออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ และอย่าลืมในช่วงนี้เป็นช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะข่าวต่อไปนะคะ สภาพัฒนาการเมืองค่ะ หลังจากที่เมื่อวานมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะถึงปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนในเขตภาคเหนือ 17 จังหวัดนะคะ วันนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวถึงการสรุปการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นพร้อมกับนำความคิดเห็นเหล่านี้นะคะ ปัญหาดังกล่าวของพี่น้องในภาคเหนือไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดค่ะ ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำสภาพัฒนาการเมืองได้มีการแถลงข่าวถึงการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาของภาคเหนือ
ประการนะครับ อันที่หนึ่งคือติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของสภาพัฒนาการเมืองและของสำนักงานเป็นประจำทุกปี
หลังจากเมื่อวานได้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ใน 17 จังหวัดภาคเหนือแล้ว ได้มีการแบ่งกลุ่มให้ประชาชนได้ศึกษาข้อมูลของแต่ละพื้นที่
และประการที่ 2 คือจัดทำรายงาน การประเมินผลงานเสนอการจัดทำข้อเสนอในการปฏิรูปประเทศไทยเป็นต้นนะครับ
โดยแบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่มนะคะประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 ศึกษาดูงานเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในส่วนของการดำเนินงานปี 2557นั้นสภาพัฒนาหลายประการ
ที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รวมทั้ง
กลุ่มที่ 2นะคะเป็นการศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่วัดแม่สวย
ในเรื่องของการดำเนินงานนั้นก็ได้มีการเอาบทเรียนจาก
นี่แหละคือความเข้าใจที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านแต่ชาวบ้านที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาเข้าใจ
หลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะเป็นการศึกษาดูงานในเรื่องของการศึกษาทางด้านการเมืองค่ะ
การที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจาก
และกลุ่มที่ 4 เป็นการจัดการวิถีวัฒนธรรมและการท่อง
ทั้ง
ในระดับปานกลาง
เที่ยว ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่าเฉลี่ยออกมาประมาณ 3 นะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการ
ซึ่ง หมายถึงว่าได้ผลงานเกินครึ่งของเป้าหมายที่กำหนดไว้
ลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อนำมาวิเคราะห์หาแนวทางแก้ไขปัญหาค่ะ
ในส่วนของ ข้อเสนอแนะนะครับที่ทาง
ด้านศาสตราจารย์ดร.
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับสภาพัฒนาการเมืองก็ได้ปฏิบัติหน้าที่
ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นะคะประธานสภาพัฒนาการเมืองกล่าวว่า
ตามวัตถุประสงค์ข้างต้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลาถึง
สภาพัฒนาการเมืองมีบทบาทหน้าที่ เพื่อรับฟังความคิดเห็นความเดือดร้อนของประชาชน
7 ปีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้นะครับ
และเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา
สภาพัฒนาการเมืองก็ได้จัดกิจกรรมการศึกษาดูงานการรับฟังความคิดเห็น
หากปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ด้วยหน่วยงานภายในท้องถิ่น ก็จะทำหนังสือให้ผู้นำท้องถิ่นนะคะเป็นผู้ดำเนินการ
แล้วก็รวมถึงการประชุมสภาพัฒนาการเมืองสมัยวิสามัญ
แต่หากเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศทางสภาพัฒนาการเมืองก็จะนำเรื่องไปเสนอต่อสภาปฏิรูปต่อไปค่ะ
ประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของตัวแทน
อย่างไรก็ตามนะคะสภาพัฒนาการเมืองมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงทุกภาค
6,058,000 บาทถ้วนนะครับ
และมุ่งเน้นให้มีสภาพลเมืองเพื่อเป็นหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงในอนาคตค่ะ
เป็น ไปประมาณ 68.03% นะครับอยู่ประมาณ 59 ล้านเศษนะครับ ในส่วนของผลการดำเนินงานของตัวโครงการ
นะครับถึงปัญหาต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือทุกจังหวัดนะครับไม่ใช่เพียงแต่3จังหวัดที่เราเลือกลงไปดู ในพื้นที่จริงๆเท่านั้นนะครับเราได้เชิญพี่น้อง จากทุกจังหวัด 17 จังหวัดในภูมิภาคในภาคเหนือนี้นะครับมา
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่สภาพัฒนาการเมืองได้เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในเขต 17 จังหวัดภาคเหนือรวมไปถึงทั่วประเทศไทยด้วยนะคะได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆรวมถึงได้พูดถึงปัญหาของแต่ละพื้นที่ที่กำลังประสบอยู่นะคะเพื่อจะได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างตรงจุดต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปนะคะชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้มีการเตรียมจัดงานใหญ่นะคะเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็พี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานานกว่า 6 ปีค่ะ เมื่อวานนี้ที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงเชียงใหม่นายสวัสดิ์เจริญสุขประธานมูลนิธิส่งเสริมปุงเท่ากงเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานแห่เจ้าครั้งที่ 6 สืบเนื่องจากศาลเจ้าปุงเท่ากงเชียงใหม่เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และได้รับคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทยได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับประเทศประเภทศาลเจ้าขนาดกลางเมื่อปีพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมาปัจจุบันศาลเจ้ามีอายุ 139 ปีค่ะซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะคะในการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อปุงเท่ากงเชียงใหม่โดยมีการจัดงานแห่เจ้ารอบเมืองเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนซึ่งในการจัดงานแห่เจ้าในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 4 มีนาคม 2558 นะคะและงานเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อปุงเท่ากงเชียงใหม่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-8 มีนาคมค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะทางภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในการสนับสนุนการจัดงานและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในวันที่จัดงานด้วยค่ะ ปิดท้ายในวันนี้นะคะนำคลิปที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะคลิปแรกนะคะไปดูความน่ารักของหนูน้อยคนนี้นะคะเจ้าของคลิปนะคะชื่อว่าคุณณัชชาค่ะหนูน้อยคนนี้นะคะก็จะออกมาใส่บาตรกับคุณแม่เป็นประจำทุกเช้านะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น
สองมือสองมือนั่งดีนั่งดีนั่ง นั่ง ตั้งใจนะ สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสีทนิจังทาปติโย
ความน่ารักในแบบเด็กๆนะคะถือว่าเป็น
ชาตาโลธรรมาตันติ
ทำหน้าที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะคุณผู้ชมดูนะคะจะมีการ
อายุวันโนสุขัง ปะลังจะเจริญพรสาธุด้วยสาธุสวยสวยก้มหัวด้วยเนี่ย
นั่งรับพรจากพระสงฆ์ด้วยนะคะ
ก้มหัวด้วย
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพน่ารักน่ารักนะคะพร้อมกับความประทับใจนะคะ อีกหนึ่งคลิปค่ะไปดู อีกหนึ่งความ ประทับใจนะคะคราวนี้ไปที่จราจรบ้างนะคะซึ่งเป็นคลิปของตำรวจท่านหนึ่งค่ะได้ช่วยเหลือผู้ที่กำลังจะข้ามถนนนะคะแต่ว่ามีสัมภาระมาด้วยนะคะตำรวจท่านนี้จึงได้ไปช่วยยกสัมภาระนะคะดูในคลิปแล้วคิดว่าน่าจะเป็นกระสอบบรรจุอะไรสักอย่างนะคะถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะคะตำรวจท่านนี้จึงได้ไปช่วยสุภาพสตรีค่ะยกข้ามถนนมานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนค่ะขอบคุณผู้โพสต์คลิปนี้นะคะคุณเบิร์ดแลนด์ค่ะ ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจในสังคมไทยปัจจุบันนะคะคลิปสุดท้ายในวันนี้ค่ะเตือนภัยเกี่ยวกับผู้ที่จอดรถขณะเติมน้ำมันนะคะแล้วก็เสียบกุญแจทิ้งไว้นะคะอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นในคลิปนี้ได้นะคะไปดูคลิปกันค่ะจากผู้โพสต์คลิปนี้นะคะคุณ UR1 ค่ะ ในคลิปนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเจ้าของรถนะคะขับรถยนต์ออกมาจอดแล้วก็เติมน้ำมันค่ะหลังจากนั้นก็ได้ลงจากรถนะคะโดยที่เสียบกุญแจทิ้งไว้ค่ะผู้ต้องหานะคะขับรถมอเตอร์ไซค์มานะคะเป็นผู้ชาย2คนนะคะขับรถมาแล้วจอดค่ะสังเกตได้ว่าจะมีการดูลาดเลาบริเวณรอบๆรถยนต์ก่อนนะคะจึงได้ทำการเดินเข้าไปแล้วก็เปิดประตูขับรถออกไปค่ะ พบกันใหม่กับข่าวท้องถิ่นในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะได้นำเอาข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกับคลิปที่น่าสนใจแบบนี้นะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ